สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อธิบายจุดเข้าผมของของผมนะครับ วันนี้ วันนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เทรดแล้วนะครับ เพราะว่ากราฟทองกับกราฟ จี เจ แทบไม่ไปไหนเลยนะครับ ถึงไปก็แบบเป้าไม่ได้ไกลมากครับ เราไปดูวันนี้ผมเข้าทองไหมครับ เราไปดูกราฟ day กันนิดนึงครับ กราฟ day นะครับ เมื่อวานเขาจบเต็มแท่งนะครับ bearish เต็มแท่งครับ เราไปดูสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมเอา เส้นออกให้ก่อนนะครับ สี่ชั่วโมงเขาได้ทำการลงมานะครับ จังหวะนี้ตอนแรก ผมเห็นแค่นี้นะครับ ผมก็ มองขึ้นครับ คิดว่าเขาจะขึ้นไป test แนวต้านโซนนี้นะครับ แต่แท่งสี่ชั่วโมง เขาได้ทำการ จบ doji bearish นะครับ แล้วก็ได้ทำการสร้างแนวต้านไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ระดับสี่ชั่วโมงนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เขาได้ทำการลงเด้งนะครับ สร้างแนวต้านนะครับ เพื่อที่จะลงมา ตอนนี้เขาก็ได้เริ่มลงมานะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง ลงเด้งเพื่อลงอีกขานะครับ แล้วเราไปดูภาพหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมง เมื่อเช้า เดี๋ยวผมให้ดูสามสิบนาทีก่อนนะครับ จะได้เห็นแนวต้านชัดๆ สามสิบนาทีเมื่อเช้าเขา เบรกตรงนี้มานะครับ เบรกตรงนี้มานะครับ แล้วเขาก็ยืนยึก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 อยู่ตรงนี้ครับ ทั้งวันนะครับ ตอนแรกผมก็แบบ ไม่ได้เทรดแน่ๆวันนี้ จนกระทั่งตอนแรกผมกำลังจะเปิด อัดคลิปนะครับ เพื่อไลฟ์สดนะครับ เพื่อไลฟ์เทรดนะครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ แต่เผอิญผมเห็นแท่งนี้ แบบแท่งเทียนกำลังจะแพ้นะครับ แท่งนี้นะครับ ผมก็เลยเบรกเบรกไว้ก่อน แล้วก็เข้า position ไปนะครับ จังหวะที่เข้าคือช่วงห้าโมงนะครับ ทำไมต้องห้าโมง เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้แท่งสี่ชั่วโมงเขาจบที่เวลาห้าโมงบ้านเรานะครับ แต่บางบางทีเขาก็จะจบที่ สี่โมงบ้านเรานะครับ ต้องไปดู ข่าวนะครับ ว่าเขาออกช่วงไหน ถ้าข่าวออกสองทุ่มครึ่งเท่ากับว่าเขาแท่งสี่ชั่วโมงจะจบตอนห้าโมงนะครับ ถ้าข่าวออก สี่โมงถ้าข่าวออกทุ่มครึ่งเท่ากับว่า แท่งสี่ชั่วโมงจะจบหนึ่งจะจบตอนสี่โมงนะครับ มันก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้ แท่งสี่ชั่วโมงจบก็คือเขาสร้างแนวต้านใช่ไหมครับ แล้วก็แท่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ แท่งเทียนแพ้นะครับ เขาขึ้นไป false break นะครับ ขึ้นไปเบรกหลอกนะครับ แล้วก็สามสิบนาทีนะครับ แท่งเทียนได้ทำการเบรกแนวรับโซนนี้มานะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาเบรกมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมวงให้ เนี่ยเขาเบรกมานิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะยังอยู่ใน range เห็นไหมครับ เขายังไม่เบรกตรงนี้ลงมานะครับ แต่ด้วยความที่สี่ แท่งสี่ชั่วโมงจบ เป็น bearish ผมก็ ทำการเข้าซื้อไปเลยครับ บวกกับ หนึ่งชั่วโมงแท่งเทียน แพ้นะครับ เริ่มแพ้นะครับ แต่ใน time frame สามสิบ นาทีแท่งเทียนแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเขาจบแบบนี้นะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ แท่งเทียนกลับตัวเรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยวัด วัด stop loss ก่อนเลยครับ ประมาณเกือบห้าร้อยจุดนะครับ ผมก็ จะอัดเต็ม position นะครับ ก็เลย ต้องลด ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ stop loss แบบเต็ม position ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไปใส่อัดเต็ม max แต่ stop loss ที่เราวางไว้ ควรจะเป็น สองร้อย จุด แต่มันเป็น สี่ร้อย จุด มันจะทำให้เรา overtrade นะครับ ผมก็เลย ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือจุดเข้าผมนะครับ แท่ง confirm stop loss อยู่โซนนี้นะครับ จังหวะห้าโมงอะครับ พอห้าโมงปุ๊บเขาเด้งมานี้ก็มีเสียวนะครับ แต่ว่าผมตั้ง stop loss ไปโซนนี้นะครับ แล้วก็มีการยึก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 กว่าจะไป แล้วก็มีแท่งนี้โผล่มาแท่งสามสิบนาทีผมผมก็เริ่มมั่นใจนะครับ จบแท่งนี้นะครับ เพราะว่า เขาได้ทำการเบรกแนวรับทางด้านซ้ายไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แนวรับนะครับ เบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องซูมดูดีๆนะครับ ผมก็เลยถือต่อครับ จังหวะที่ผมออกจังหวะแรกคือเขาลงมาเติมไส้ทางด้านซ้ายนะครับ เป้าผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขามีแนวรับตรงนี้เห็นไหมครับ ระดับสามสิบนาทีนะครับ กับระดับสี่ชั่วโมงครับ แนวรับ ผมก็เลยออกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปลายไส้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเด้งนะครับ ผมก็เลยออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ถือมาอีกยี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ออกตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ขี้เกียจถือ ผมก็เลยออกมาเลยตรงนี้ เดี๋ยวเปิดเทรดให้ดูนะครับ trade history เห็นไหมครับ นี่ครับผมเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะครับ จบแท่งนะครับ แล้วก็ออกไปที่โซนนี้นะครับ แล้วก็ออกหมดตรงนี้นะครับ ถึงเป้านะครับ ตอนแรกกะจะถือให้ถึงตรงนี้นะครับ แต่ขี้เกียจดูแล้วครับ ก็บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับวันจันทร์นะครับ ตลาดโหดนะครับ บางบางทีวันจันทร์ตลาดกับวันจันทร์กับวันศุกร์ตลาดโหด ก็สวยนะครับวันนี้ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับ ก็ถ้าใครฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ เพราะว่าผมลงไว้ใน YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเข้าแบบไหนอีกเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ไม่ต้องใช้ indicator นะครับ ดูแท่งเทียนล้วนๆนะครับ ดูโครงสร้างตลาดนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่นะครับผมฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามครับ ขอบคุณครับ